สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หน้าเด็กไม่ไหว ไวรัลจีน คุณพ่อมารับลูกสาวที่โรงเรียน แต่หน้าเด็กเกินทำคุณครูเข้าใจผิด คิดว่าเป็นแฟนถึงขั้นโทรฟ้องแม่ ใครๆก็อยากมีใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์ แต่หากอ่อนเยาว์มากเกินไปก็อาจสร้างความเข้าใจผิดได้ อย่างเช่น คุณพ่อจากหลันโจว มณฑลกานซู ของจีนคนนี้ เพราะความหน้าเด็กจึงทำให้ผู้คนรอบข้างเข้าใจผิด คิดว่าเป็นแฟนของลูกสาว สำหรับคู่พ่อลูกที่เข้าใจผิดคือนายเพิง วัย 40 ต้นๆ และฉีเป่า ลูกสาววัยรุ่น ซึ่งครอบครัวของเขามักจะแบ่งปันเรื่องราวชีวิตประจำวันลงบนโต้วอิน ให้แฟนๆ กว่า 2.7 ล้านคนได้รับชมอยู่เสมอ โดยเผิงและฉีเป่าสนิทกันมากและมักไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ในบางครั้งก็แต่งชุดเข้าคู่กันและดูแลกันอย่างดี เนื่องจากหน้าตาและการแต่งตัวของเผิงเหมือนชายหนุ่มอายุ 20 ปี ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่เขาจึงดูเหมือนคู่รักในยามอยู่กับลูกสาว ในครั้งหนึ่งเผิงได้เดินทางไปรับลูกสาวที่โรงเรียน เมื่อคุณครูและเพื่อนร่วมชั้นเห็น พวกเขาเข้าใจผิดคิดว่าเผิงและฉีเป่าแอบคบกัน และความเข้าใจผิดครั้งนี้ก็ไปถึงหูแม่ของฉีเป่าด้วย คุณแม่เล่าว่าเธอได้รับโทรศัพท์จากคุณครูเกี่ยวกับ puppy love ของลูกสาว เธออธิบายให้คุณครูฟังอย่างใจเย็น แต่อีกฝ่ายก็ยังสงสัย สุดท้ายเธอต้องชี้แจงอีกครั้งว่า คุณครูคะ ลูกสาวของฉันไม่ได้มี puppy love อะไรหรอกค่ะ นั่นน่ะพ่อแท้ๆของเธอ ภาพขณะที่เผิงไปรับฉีเป่าที่โรงเรียนกลายเป็นไวรัลบนอินเทอร์เน็ต ฉีเป่าอธิบายว่ายามปกติคุณแม่ของเธอจะเป็นฝ่ายมารับที่โรงเรียน แต่วันนั้นคุณแม่ติดธุระต้องไปทำงานนอกเมือง คุณพ่อจึงเป็นฝ่ายมารับเธอแทน ซึ่งเธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าภาพจะเป็นไวรัลขนาดนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ